เรื่องสั้น แพ้ท้อง โดย รัชสาริน แน่ใจนะคุณ เสียงถามยืนยันของแม่ค้าทำให้รุจตื่นจากภวังค์ความคิด เรามาทำอะไรที่นี่ อ้อ ใช่สิ เขามาซื้อลู่เลือด อาหารพิสดารปรุงจากเนื้อและเลือดสดๆ น่าสยดสยอง เพราะพิมมาดาซึ่งกำลังตั้งครรภ์อ่อนๆ ได้สามเดือนกำลังอยากกิน ว่ากันว่า ผู้หญิงแพ้ท้องมักอยากกินอะไรแปลกๆ แตกต่างไปจากเดิม ตามความต้องการของลูกในท้อง ถ้าอยากกินพวกเมล็ดถั่ว พืช ผัก ผลไม้ แสดงว่าเด็กที่มาเกิดอาจเคยเป็นเทวดา แต่ถ้าอยากกินเนื้อสัตว์ อาหารสุกๆดิบๆ หรือเมนูประหลาดพิสดาร ซึ่งมีที่มาสยดสยองน่ากลัวอย่างที่พิมมาดากำลังเป็นอยู่ในตอนนี้ เด็กอาจเป็นวิญญาณมาจากภพภูมิที่ไม่ค่อยดีนัก รุจไม่แน่ใจเหมือนกันว่า อะไรมาเกิดเป็นลูกของเขากับพิมมาดา ได้มาหรือยัง เสียงแหบโหย แววตาหิวกระหายจ้องมองมายังชายหนุ่ม พิมมาดาถลาพาร่างท้องอ่อนๆ ในชุดคลุมท้องสีชมพูสวยเข้ามาหารุจด้วยอาการร้อนรน เมื่อเห็นชัดว่าเขาหิ้วถุงพลาสติกใส่อาหารตามที่เธอสั่งก็ยิ้มชอบใจ พลันกระชากถุงออกไปจากมือของรุจอย่างเร็วและรุนแรง วิ่งหายลับเข้าไปในห้องครัว ได้ยินเสียงแกะอาหารใส่จาน ตามด้วยเสียงซื้อซาสวบสาบ ได้อารมณ์แห่งรสชาติดังแว่วมาแต่ไกล รุจขนลุก รู้สึกกระอักกระอ่วนกับการกระทำนั้น ความรู้สึกบางอย่างเร้าให้ชายหนุ่มค่อยๆยกหลังมือตนเองขึ้นมาดู เขาต้องผงะเมื่อพบรอยข่วนจากเล็บมือของแฟนสาว ลากเป็นทางยาวเลือดออกซิบๆ ได้แต่ปลอบตัวเองว่าเธอคงไม่ได้ตั้งใจ การแพ้ท้องของพิมมาดาชักจะหนักข้อและรุนแรงขึ้นทุกที รุจผวาและหวาดกลัวทุกครั้งเมื่อมันเกิดขึ้น มักเริ่มจากการส่งเสียงโอกอ้า จากนั้นพิมมาดาทะลึ่งลุกพรวดจากที่นอน ผลุนผันเข้าห้องน้ำ แล้วโก่งคอเกร็งอาเจียน จนเห็นเส้นเลือดที่คอปูดโปน กระดูกก้านคอนูนเห็นชัด อาเจียนแล้วอาเจียนอีก มีรุจวิ่งตามเข้าไปช่วยลูบหลังและยืนเป็นกำลังใจอยู่ใกล้ๆ สิ่งที่อาเจียนออกมาไม่มีอะไรเลยนอกจากน้ำลายและน้ำดีสีเหลืองอมเขียวหม่น บางครั้งรุจพานนึกกลัวว่ามันจะมีเลือดและเศษชิ้นส่วนเนื้อของพิมมาดาหลุดปนออกมาด้วย เพราะเหตุนี้กระมังที่ทำให้รุธต้องตาลีตาเหลือกลนลานเสาะแสวงหาสิ่งที่เธอและลูกอยากกินมาสนองทุกครั้ง ช่างเป็นภาพที่เจ็บปวดและทรมานในความรู้สึกเกินบรรยาย เมื่อรุธเห็นคนที่รักที่สุดตกอยู่ในสภาพเช่นนั้น ชายหนุ่มไม่เคยเห็นภาพคนลงแดงเพราะเสี้ยนยา แต่เดาว่าสภาพที่พิมมาดาเป็นอยู่คงไม่ต่างกันมากนัก สิ่งที่รุธกลัวมากที่สุดคือ กลัวว่าวันใดวันหนึ่งหญิงสาวจะแพ้ท้องจนถึงขั้นให้เขาเอาไปฆ่าใครสักคนมาให้เธอกิน บ้านะ ความคิดบ้าอะไรก็ไม่รู้ เขาอดตำหนิตัวเองไม่ได้ แต่แล้วในเวลาต่อมา สิ่งที่รุธกลัวก็มีทีท่าว่าจะเป็นจริง เมื่อรุ่งเช้าวันหนึ่งหลังฟ้าสางไม่นาน ว่าที่คุณพ่อมือใหม่ลืมตาลุกขึ้น จัดแจงพับผ้าห่มให้เรียบร้อย ในขณะที่พิมมาดายังนอนซมอยู่บนเตียง สีหน้าของเธอดูซีดเซียว ตาลึกโหลดำคล้ำ ปากแห้งกรังแตกระแหง รุธสงสารเธอจับใจ เอื้อมมือไปลูบหัวเธอที่กำลังนอนอยู่ด้วยความเสน่หา แต่แล้วก็ต้องผงะตกใจในสิ่งที่เห็น เส้นผมยาวพันกันยุ่งเหยิงกระจุกใหญ่หลุดติดมือมาด้วย สัมผัสนั้นช่างแห้ง หยาบ และส่งกลิ่นเหม็นสาบสางพิกล รุธรีบสะบัดมือให้หลุดจากพันธนาการของเส้นผมด้วยความขยะแขยง จู่ๆพิมมาดาก็ค่อยๆลืมตาขึ้น ส่งเสียงเรียกชายหนุ่มแผ่วเบา รุธ รุธคะ พิมหิวเหลือเกิน เสียงเธอแหบระโหยชวนเวทนา รุธก้มลงประทับริมฝีปากแผ่วเบาลงบนหน้าผากของเธอด้วยความรักใคร่และเป็นห่วง วันนี้อยากกินอะไรล่ะ ผมจะไปหามาให้ เอาลู่เลือดอย่างเดิมดีไหม ชายหนุ่มเสนอ พยายามเอาอกเอาใจคนท้อง เธอส่ายหน้าปฏิเสธ บอกเสียงอ่อยว่า ไม่ดีกว่าค่ะ พิมเบื่อ จากนั้นเอามือลูบท้องที่โป่งนูนอย่างเอ็นดูรักใคร่ พลางบอกชายหนุ่มว่า รุธลองก้มลงแนบหูกับท้องของพิมพ์ ฟังเสียงลูกกระซิบดูสิคะ บางที ลูกอาจบอกคุณก็ได้ว่า วันนี้อยากกินอะไร เธอพูดพลางหัวเราะเบาๆ เอามือลูบท้องไปมา ถ้อยคำของเมียสาวทำเอารุดขนลุกซู่ นี่มันชักจะวิปริตผิดธรรมดาเกินไปแล้ว พิมมาดาเพิ่งอายุครรภ์ได้สามเดือน เป็นไปไม่ได้ว่าสิ่งที่อยู่ในท้องจะส่งเสียงหรือสัญญาณใดๆบอกได้ว่าอยากกินอะไร แต่สายตาพิมมาดาซึ่งจ้องเขม็งมาที่รุดดูเอาจริง และเต็มไปด้วยพลังอำนาจแกมบังคับยังบอกไม่ถูก รุดจึงต้องค่อยๆแนบหูลงกับท้องแม่ลูกอ่อนตามที่เธอสั่ง ทั้งๆที่ในใจค้านเสียงขรมว่าไม่มีทางจะได้ยินอะไร ครุก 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 มันเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังดิ้นในท้องเธอพร้อมเสียงน้ำย่อยหลั่ง มันฟังดูประหลาดเสียจนรุดตกใจผงกหัวขึ้น แต่แล้วจู่ๆพิมมาดากลับออกแรงกดหัวเขาให้แนบกับท้องเธออีกครั้ง แรงของเธอมากจนรุดรู้สึกเจ็บ เธอสั่งกำชับเสียงเข้ม ตั้งใจฟังดีๆสิคะรุด ตอนนั้นรุดรู้สึกกลัวจับใจ กลัวกิริยาอาการของพิมมาดาซึ่งเปลี่ยนไปมากมาย ไม่เหมือนหญิงสาวคนเดิมที่เคยรู้จัก ยิ่งกว่านั้น กลัวว่าจะมีเสียงอะไรบางอย่างกระซิบออกมาจากท้องของเธอจริงๆ หนูอยากกินหนู รุดทะลึ่งพรวดลุกขึ้นยืน กายสั่นสะท้าน ตาเบิกโพลง เสียงที่ได้ยินมันแหบโหย พูดช้าๆแต่ชัดเจนเหลือเกิน วันนี้พิมมาดาและลูกแพ้ท้องอยากกินหนู แน่นอน สัญชาตญาณบอกเขา มันต้องไม่ใช่หนูนาย่างอย่างที่เคยเห็นตามริมถนน พลันรุดรู้สึกได้ถึงคลื่นอะไรบางอย่างแทรกเข้ามาในหัวสร้างภาพให้เขารับรู้ หนูสดๆหลายตัวดิ้นกระเดวกระเดวด้วยความทุรนทุราย เพราะยังไม่ตายดี แต่กำลังทุกข์ทรมานอย่างหนักกับความเจ็บ เพราะถูกถลกหนัง ใช่ เขาเห็นภาพนั้นในมโนจิต พิมมาดาค่อยๆเงยหน้า ปรือตายิ้มให้เขาแบบชวนสยอง พลางลูบท้องไปมาถามอย่างรักใคร่เอ็นดู อยากกินหนูเหรอลูก รอเดี๋ยวนะ แม่จะให้พ่อออกไปหามาให้ นั่นคือคำประกาศสิทธิ์ที่รุธไม่มีทางปฏิเสธได้ กลางดึกคืนนั้น เมื่อแผงค้าในตลาดสดทั้งหลายเลิกแผง ยกและเก็บของขึ้นหมดแล้ว ตลาดดูวังเวง แท่นปูนทั้งหลายที่เรียงรายดูคล้ายแท่นอาบน้ำและชำแหละศพในห้องดับจิตอย่างบอกไม่ถูก ภารกิจที่เขาเตรียมทำในวันนี้ทำให้รุจใจเต้นระส่ำ ล่าหนูตัวเป็นๆ รุจศึกษาวิธีการมาจากในอินเทอร์เน็ต ตัดสินใจเลือกวิธีหนึ่งที่ดูเข้าท่า มันคือการประยุกต์เอาถังพลาสติกใส่สีเก่ามาทำกับดัก สามารถจับหนูได้ปริมาณมากและรวดเร็ว ด้านบนคือกระดาษลูกฟูกที่เสียบลวดผ่านให้พลิกไปพลิกมาได้ ลักษณะเหมือนกระดานหก ตรงขอบฝั่งที่หนูเดินขึ้นถ่วงไว้ด้วยก้อนอิฐ พาดด้วยบันไดกระดาษลังทอดยาวจากพื้นขึ้นมาถึงบริเวณปากถังกับดัก เมื่อหนูไต่ถังมรณะขึ้นมา แรกเริ่มจะยังไม่ตกลงไปในถัง เพราะจุดนั้นมีก้อนอิฐถ่วงไว้ แต่เมื่อหนูหน้าโง่เดินลึกเข้ามาเรื่อยๆ จนเลยจุดเชื่อมที่เป็นลวดเพื่อเข้ามากินเหยื่อที่วางล่อไว้ กระดาษลังจะพลิกกลับวูบอย่างรวดเร็ว หนูเสียหลักตกลงไปในถังอย่างไม่ทันตั้งตัว จะตะกายหนีก็ทำไม่ได้ เพราะด้านบนมีตัวกับดักกระดาษลังปิดไว้ ตะกายขึ้นมาทีไรก็พลิกส่งหนูกลับมากลิ้งโคโร่ในถังทุกครั้ง ใช้เวลาไม่นาน รุดมัจจุราชโหดก็จับหนูได้หลายตัว จนคิดว่าพอแล้วจึงเริ่มกระบวนการถัดไป ใช่แล้ว การถลกหนัง รุดแสยะยิ้มเยือกเย็นน่าสยอง เขาเตรียมมีดประหารคมกริบ ซึ่งคมพอๆกับมีดผ่าตัดไว้หลายขนาดเพื่อความถนัดมือ หลังรมคลอโรฟอร์มให้หนูสลบไป รุดคว้าหนูอวบอ้วนท้องโตจนห้อยยาน ไม่รู้ว่าอ้วนเพราะกินจุ หรือมันกำลังท้องอยู่ ช่างเถอะ เขาไม่แคร์ มันกำลังนอนสงบนิ่งไร้พิษสงในเวลานี้ แต่เขาต้องรีบหน่อย ไม่มีเวลามากนัก มีดคมกริบแทงเข้าที่ร่างหนูเคราะห์ร้าย ลากเป็นทางยาวจากหัวจดหาง จากนั้นรุดก็กดหนูไว้กับพื้น อีกมือหนึ่งออกแรงกระชากหนังมันอย่างแรงจนออกจากตัว แรกๆเขาทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หนังหนูขาดวิ่นดูไม่ค่อยดี บางส่วนยังติดกับตัว ต้องใช้มีดมาคอยแซะทิ้งอีกที แต่พอเริ่มชำนาญ เขาก็สามารถถลกหนังหนูได้ในเวลาอันรวดเร็ว รุดกระตุกมุมปากยิ้มกับตัวเอง การมีทักษะประหลาดสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตเพิ่มขึ้นในครั้งนี้ อดทำให้รุดรู้สึกภูมิใจในตัวเองอย่างบอกไม่ถูก ยิ่งถลกหนังเหยื่อมากเข้า เขาพบว่าสิ่งนี้คือความหฤหรรษ์ขั้นสุด เขารู้สึกปลดปล่อยความเครียดที่มีมาทั้งหมดตั้งแต่ภรรยาเริ่มแพ้ท้อง จากการถลกหนังหนูอย่างเมามัน บ้าคลั่ง ไม่ผิดกับคนวิปลาสขาดสติไปแล้ว แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น คลอโรฟอร์มหมดฤทธิ์กลางคัน บรรดาหนูเริ่มรู้สึกตัว ดิ้นขลุกขลัก พยายามตะกายออกจากถัง รุดสะดุ้งวูบ คิดไม่ถึงว่าพวกมันจะฟื้นตัวเร็วและฉลาด มารวมตัวกันออที่ด้านหนึ่งของถัง ส่งผลให้ถังล้มลง พวกมันวิ่งพล่านส่งเสียงจี๊ดจ๊าดประกาศชัยชนะไปทั่ว รุดหงุดหงิด ไม่ได้การแล้ว คราวนี้พวกหนูคงรู้ทัน จะใช้กับดักแบบเดิมคงไม่ได้ผล เขาจึงเปลี่ยนวิธีการเป็นมือสังหารไล่ฆ่าทีละตัวด้วยมีดอิโต้วาววับ เขาต้องใช้สมาธิเล็งจับจังหวะการวิ่งของมันให้ได้ จากนั้นก็ฟันฉับ หัวหนูกระเด็น เลือดสาดกระจายไปทั่ว รุดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำได้อย่างไร เขาสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความรวดเร็ว ราวกับรู้ทันว่าพวกหนูจะหนีทางไหน และไวกว่าพวกมันหนึ่งก้าวเสมอ ด้วยเหตุนี้ใช้เวลาไม่นาน เขาก็สามารถจับหนูแหกคอกมาต้องโทษประหารได้เกือบหมด กว่าจะเสร็จ บริเวณโดยรอบก็เละเทะ เต็มไปด้วยเศษเลือด เนื้อ กระดูก ซากหัวหนูกระจัดกระจายเต็มไปหมด ช่างเป็นสมรภูมิที่ระทึกขวัญดีแท้ ตกเย็นวันนั้น รุดกลับมาบ้าน พร้อมเชือกกล้วยพวงใหญ่ร้อยซากหนูสิ้นชีพ เลือดยังหยดติ๋งติ๋งเป็นทาง ตามจังหวะการก้าวเดินของชายหนุ่ม เสื้อผ้าเขาหลุดลุ่ย ขมุกขมอม กระจกแว่นตาแตกร้าวไปข้างหนึ่ง หัวหูดูกระเซาะกระเซิง คราบเลือดและขนหนูติดตามเนื้อตัวเต็มไปหมด ดูสยดสยองน่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง เมื่อพิมมาดาเห็นรุดก็รีบลุกขึ้นต้อนรับด้วยความยินดี รุดโอบกอดเมียรักด้วยความรู้สึกอิ่มเอมเปรมปรี เขาคือผู้พิชิตภารกิจสำคัญได้สำเร็จ รุดบรรจงส่งเชือกกล้วยร้อยซากหนูให้สุดที่รักอย่างภาคภูมิใจ คู่สามีภรรยาจูงมือกันกระหนุงกระหนิงเดินเข้าไปในห้องครัว แปลกมาก แปลกจริงๆ วันนี้รุดนั่งดูเมียสุดที่รักเขมือบหนูด้วยหัวใจเบิกบาน ปราศจากอาการกลัวแสยงสยองเช่นทุกที คราบเลือดหนูที่ติดตามปากหญิงสาวช่างดูเซ็กซี่ จนหัวใจเขาเต้นแรง เลือดลมพลุ่งพล่านอดใจไม่ไหวดึงตัวเธอมาจุมพิตอย่างดูดดื่ม ใช้ลิ้นพันเบลรัวแลกเปลี่ยนความรักอันเร่าร้อน รุดสัมผัสกับซากหนูในปากเมีย อืม ความจริงแล้ว รสชาติมันก็ไม่เลวนะ และแล้วทั้งคู่ก็สุขสมอารมณ์หมาย และอิ่มท้องด้วยกองซากหนูเป็นอาหารค่ำมื้อนั้น แต่เหตุการณ์พิศวงยากจะอธิบายยังไม่หยุดแค่นี้ เช้าวันต่อมา รุดสะดุ้งเฮือกตื่นจากความฝันด้วยอาการปั่นป่วนมวนท้อง พอพยุงตัวเองลุกขึ้นได้ เขาก็ถลาเข้าห้องน้ำ อาเจียนเอาทุกสิ่งทุกอย่างออกมาหมดไส้หมดพุง แต่กระเพาะก็ยังบีบเค้นรัดตัว ให้อาเจียนต่อไปไม่หยุดหย่อนจนเขาหมดแรง ลงนอนแผ่ตัวกางแขนขาลงกับพื้นห้องน้ำ นี่เขาเป็นอะไร ถามตัวเองพลางใช้ความคิดอย่างหนัก จู่ๆพลันเกิดเสียงเล็กๆกระซิบบอกเขาในหัว พ่อแพ้ท้องแทนแม่ เขาสะดุ้งสุดตัว ทำหน้าเลิกลัก หาที่มาของเสียง แล้วก็พบว่าเขาอยู่ตัวคนเดียวในห้องน้ำ รุดพยายามคิดอีกที ใช่แล้ว นี่มันอาการแพ้ท้องแทนเมีย เคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่พูดกันว่า สามีและภรรยาที่รักกันมาก อาจเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ได้ เสียงเล็กๆที่ได้ยิน คงเป็นเสียงว่าที่ลูกเขาเป็นแน่ เขาเริ่มกระจ่างในเรื่องราวความเป็นไป รุดสโลสเลเดินออกมาจากห้องน้ำ ในขณะที่พิมมาดานั่งหน้าใสยิ้มแฉ่งอยู่บนเตียง เขาแทบไม่เชื่อสายตา หญิงสาวดูสดสวยผุดผ่องเปล่งปลั่ง ราวกับใช้ครีมและเซรั่มบำรุงชั้นดี เธอตรงเข้ามากอดแล้วค่อยๆพยุงเขานอนบนเตียง ลูบหน้าลูบตัวด้วยความห่วงใย รุดรู้สึกผ่อนคลาย และก่อนที่เขาจะหลับไปเพราะความเพลีย ถ้าจำไม่ผิด เขาได้ยินเสียงพิมมาดากระซิบว่า ไม่ต้องห่วงนะคะ รุด วันนี้ฉันจะออกไปหาอาหารแทนคุณเอง กว่ารุดจะตื่นอีกทีก็เย็นย่ำ พิมมาดายังไม่กลับมาเลย รู้สึกเหนียวเนื้อตัวอยากอาบน้ำจัง แต่ฉับพลันเมื่อเห็นสารรูปตนเองในกระจกก็ต้องแหกปากหวีดร้องด้วยความตระหนก นี่มันอะไร เกิดอะไรขึ้น หน้าของเขายาวแหลม หูหดหายไป ปากฉีกกว้าง ผมหลุดร่วงจนหมดหัว ตาเขาเปลี่ยนรูปจากตาคนเป็นตางู ผิวหนังนั้นมีเกล็ดขึ้นทั่วตัว ลิ้นหดเล็กแต่ยืดหยุ่นเปลี่ยนเป็นสีดำแยกเป็นสองแฉก ระยางแขนขาหลอมเข้ากับลำตัวซึ่งกำลังยืดยาวออกไปทุกที ในที่สุดรุดก็เข้าใจ ที่แท้ตลอดชีวิตที่ผ่านมา เขาไม่รู้จักตัวเองเลย นึกตลอดว่าตัวเองคือคน ทั้งที่จริงเขาเป็นงู แต่ซ่อนตัวอยู่ในคราบของคนตลอดมา จู่ๆ ความปิติยินดีในวิวัฒนาการของตัวเองก็ทำให้เลือดสูบฉีดพลุ่งพล่าน บัดนี้เขากลายร่างเป็นงูตัวเขื่อง ผิวดำมะเมื่อมมันปลาบ ลิ้นสองแฉกแยกพลุบพลุบโผล่โผล่สัมผัสกับความหฤหรรษ์ผ่านโพรงเล็กเร้นลับ ที่ซาตานบรรจงเจาะให้มันเปิดตลอดเวลา ให้ตายสิ สัมผัสลี้ลับของเขาถูกปลุกให้ตื่นขึ้นแล้ว และกำลังตื่นเต้นกับความรู้สึกวิถีทางแปลกใหม่เร้าใจ การรับรู้ความจริงว่าตัวเองเป็นงูก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเสียหายอะไร เขาเลื้อยปราดไปมาภายในบ้านอย่างคึกคะนอง การไม่มีแขนขาทำให้การเคลื่อนที่มีอิสระมากขึ้น ปราดเปรียวและว่องไวในการเคลื่อนที่ เริ่มลำพองในพลังอำนาจแปลกใหม่ จะเป็นอย่างไรนะ ถ้าเลื้อยออกไป จับมนุษย์มาเป็นอาหารบ้าง ด้วยการที่ขากรรไกรง้างได้กว้างกว่าสัตว์ทั่วไป และเส้นเอ็นที่ยืดหยุ่นเป็นพิเศษตรงกราม ทำให้อ้าปากได้กว้างกว่าขนาดหัวของตัวเองหลายเท่าตัว คงไม่ยากจะเขมือบใครสักคนเป็นอาหารว่าง ถ้ามีโอกาส จะต้องลองทำดูแน่ๆ กลืนคนทั้งคนเข้าไป นอนแน่นิ่งในท้องรอการย่อยสลายเป็นสารอาหารทรงคุณค่า อิ่มเอม สะใจ หลังจากความตื่นเต้นยินดีกับการกลายร่างลดระดับลง รุธก็เริ่มรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล มีบางอย่างผิดปกติ พิมมาดายังไม่กลับมา เขารอแล้ว รอเล่า พิมมาดาก็ไม่กลับมาเสียที เธอไม่เคยหายไปเป็นเวลานานขนาดนี้มาก่อน นึกเสียใจที่ปล่อยให้เธอออกไปเพียงลำพัง แต่ก็นั่นละ เธอเองก็คงกลายร่างไปแล้วเหมือนกัน คงอยากออกไปหาประสบการณ์แปลกใหม่นอกบ้านบ้าง สัญชาตญาณของงูคือการล่าเหยื่อ อย่างไรก็ตาม เธอหายไปนานเกินไป จนทำให้นึกเป็นห่วง และเป็นห่วงมากขึ้นทุกที ลางสังหรณ์ไม่ดีเพิ่มมากขึ้นทุกที ให้เป็นงูก็ต้องห่วงคู่ของตัวเอง น่าจะมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นกับเธอเป็นแน่ เขากระวนกระวายอยากออกจากบ้านไปตามหา แต่เดี๋ยวก่อนนะ มีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่นอกบ้าน เสียงไม่ได้ดังมากมาย แต่ให้ความรู้สึกถึงความไม่น่าไว้วางใจแฝงเร้น มีเล่ห์เหลี่ยมแบบอันตราย ไม่ว่ามันจะเป็นเสียงของอะไรก็ตาม มันไม่ได้วู่วามเปิดเผยตัวเอง คล้ายกำลังเล่นกับความรู้สึกของรุธ ความเปรมปรีเริ่มจางหายไป ความตื่นเต้นทางร้ายมาแทนที่และเพิ่มมากขึ้นทุกที ความสุขมักอยู่กับเราได้ไม่นานอย่างที่ว่าไว้จริงๆ เขาเริ่มรู้สึกถึงความอึดอัดกังวลที่เข้มข้นขึ้นทุกที จนกลายเป็นความหวาดกลัวอย่างช่วยไม่ได้ สิ่งที่อยู่นอกบ้านคงกำลังสนุกกับการเล่นสงครามประสาท หรือไม่ก็รอเวลาอันเหมาะสม เหมือนแมวเล่นกับหนูให้สะใจก่อนจะขย้ำ ไม่สิ ไม่ใช่แมวกับหนู แต่เป็น แค่ความคิดก็ทำให้ความหวาดกลัวปะทุขึ้นทันที เจ้าสิ่งที่อยู่ภายนอกราวกับจะรับรู้สภาพจิตใจของเขา มันปรับเปลี่ยนการเคลื่อนไหวไปในทางคุกคามมากขึ้น ราวกับจะกระโจนพุ่งเข้ามาทางประตูบ้านได้ทุกเมื่อ รุดสั่นสะท้านไปทั้งร่างด้วยความกลัว พยายามเพ่งมองออกไปบริเวณรอบบ้าน ซึ่งบัดนี้ทุกอย่างเงียบสงัด วังเวง ไม่มีเสียงริ่งเรไรแมลงใดขยับตัว ราวกับพวกมันกำลังพยายามสงบนิ่ง ซ่อนตัวให้พ้นจากอันตรายใหญ่หลวง และรอดูโศกนาฏกรรมบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเขาในอีกไม่นาน จู่ๆ แสงไฟจากข้างนอกก็ส่องเข้ามาในตัวบ้านลักษณะวูบวาบ ติดติดดับดับๆ เหมือนมีสัตว์ขนาดมหึมากำลังเลื้อยพันอยู่รอบตัวบ้าน ฟังเสียงการเคลื่อนไหวของมันสิ ให้ตายเหอะ มันไม่ได้มาตัวเดียว แต่มาเป็นคู่ เสียงประหลาดพิกลบางอย่างทำให้เขาหวาดกลัวถึงขีดสุด ตาเหลือกโต ที่ซ่อน จะต้องหาที่ซ่อน เขาเลื้อยปราดไปมาแบบงูสติแตกลนลานหาที่ซ่อน สัมผัสที่หกเตือนว่า อันตรายถึงชีวิตกำลังอยู่ไม่ไกลจากตัวเขามากนัก รุดพันได้ยินเสียง ใช่ เสียงพวกมันคุยกัน รุดเข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนทุกประโยคราวกระซิบอยู่ข้างหู ที่รักคะ แพ้ท้องคราวนี้ แค่คนกลายร่างเป็นงู มีลูกอ่อนติดท้องก็เดียว มันไม่ทำให้ฉันหายหิวเลย ทำยังไงดีคะ ไม่ต้องเป็นห่วงจ้ะที่รัก เราล้อมบ้านมันไว้หมดแล้ว อีกตัวคงอยู่ข้างใน อีกไม่นาน เราต้องจับมันได้ คุณและลูกได้กินแน่ๆ เสียงแหบแห้งไม่ใช่ภาษามนุษย์ พูดปนเสียงลมหายใจฟ่อฟ่อของงูทำให้รุดขนลุกซู่ด้วยความรู้สึกแทบขาดใจตาย ใช่สิ เขาและเมียกลายร่างเป็นงู สัตว์นักล่าที่สิ่งมีชีวิตทั้งหลายหวาดกลัวตกเป็นเหยื่อ แต่เขาไม่ใช่ที่สุดของห่วงโซ่อาหาร มีสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในขั้นสูงถัดไปจากเขา งูจงอางยักษ์ ราชาแห่งงูทั้งปวงที่กินสัตว์น้อยใหญ่และกินงูเป็นอาหารหลัก เพื่อควบคุมประชากรงูในระบบนิเวศไม่ให้มีมากจนเกินไป โอ้ เขาจะทำอย่างไรดีกับวิถีมรณะที่กำลังจ้องกลืนกินเขาอยู่ นี่เขาหนีคนมาปะงูใช่ไหม ใครก็ได้ช่วยบอกที เสียงดังโครมสนั่นจากแรงกระแทกด้านนอก ประตูไม้แตกกระจายเป็นเศษไม้เหวี่ยงว่อนไปทั่ว รุดทำอะไรไม่ถูกเสียแล้ว เพราะความหวาดกลัวจู่โจมเกาะกุมไปทั่วกระดูกสันหลัง จนกล้ามเนื้อแข็งทื่อเป็นอัมพาต จากเงาร่างเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังอำนาจมากกว่า จังก้าผงาดอยู่กลางห้องราวการมาเยือนของพญามัจจุราช ราชาแห่งอสรพิษร้าย เขานึกถึงพิมมาดาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนความหนักอึ้งมืดดำจะถาโถมเข้าครอบคลุมกลืนกิน ถึงเวลาอาหารแล้วสินะ